สวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับ ที่ท่านเห็นในขณะนี้นั่นก็คือเรามานอนพักผ่อนอยู่ที่นี่นะครับ เป็นบ้านหลานเป็นบ้านหลานเนาะ เป็นห้องพักนะครับแต่เป็นห้องพัก นี่ ตกแต่งสวยงามเลย โฮมรูม นี่ เนาะ โฮมรูมครับผม นอนที่นี่นะครับมาอาบน้ำที่นี่ นะครับหรือเราจะนอนที่นี่ก็ได้แต่เราไม่นอนเราชอบนอนรถหนังขายยาของเรานะครับผม นี่ คุณบุษรินกำลังแต่งตัวอีกสักครู่นะครับเราจะ เดินทางไปที่ริมโขงเนาะ เพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นที่ผู้คน หรือนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวที่เมืองนครพนม เป็นยังไงบ้างนะครับตามบรรยากาศริมโขงครับ แต่ก่อนจะไปนะครับผมจะ ไป รีวิวบ้านหลังนี้ให้ท่านได้ชมก่อน นะครับ ที่เรามาพักอยู่ที่นี่นะครับเป็นบ้านหลานนะครับที่บริเวณนี้นะครับเป็นสี่แยกวัดศรีเทพนะครับผม เนี่ยเลยไปทางโน้นนะครับก็เป็น แหล่งอาหารเลยครับเป็นโรงแรมศรีเทพครับซึ่งอยู่ใกล้เราก็มี ร้านข้าวต้ม เนาะ ร้าน ขนมปักหม้อนะครับขนมปักหม้อ ปักหม้อศรีเทพแหละที่มากินเมื่อเช้านะครับโน้นอยู่โน่นครับอยู่สี่แยกนั้นครับผม คือ เขตชุมชนเขตตรงนี้เป็นเขตที่เจริญเจริญเลยนะครับผม นี่โฮมรูมครับบ้านหลานครับผมเรามานอนที่นครพนม นี่เป็นตึกสามชั้นนะครับผมนี่ เป็นบ้านพักนะครับเป็นบ้านพัก นี่ ทำเป็นห้องพัก สำหรับงานไหลเรือไฟครับจะเต็มเลยครับ จะเต็มเลย คือต้องจองข้ามปีแหละครับถ้าคุณจะมาพักที่นี่เพราะมันอยู่ใกล้อันซีน นะครับอยู่ใกล้แม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงเราก็จะเดินไปอีกนิดเดียวโน่นที่เรามองเห็นนั่นแหละครับผม นะขอบฟ้าฝั่งทางโน้นนะครับผมประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับก็ถึงริมโขงแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ก็จะเป็น ลานพญานาคนะครับผม นะนี่ครับผม ตึกสามชั้นครับนอนที่นี่ก็ได้นะครับแต่เราไม่นอนไม่ชอบ เนาะเราชอบรถหนังของเรามากกว่า ตอนนี้มีครูก็กำลังจะ ปิดบ้านนะครับเตรียมตัวไป หรือท่านใดอยากจะมาพักนะครับโทรจองได้นะครับนี่คือ หมายเลขโทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สาม สอง สาม สามหรือ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม หนึ่ง สอง เก้า สอง สองนะครับผมดูชัดๆครับผม บันทึกไว้เลยนะครับ นี่ ราคาเป็นกันเองราคาคิดว่าถูกกว่า ทุกที่ของนครพนมนะครับ ไม่ใช่ว่าห้องถูกๆแล้วจะไม่มีคุณภาพนะครับ ท่านดูเลยครับผมดู อ่ะ ซึ่งมันอยู่ใกล้มากครับอยู่ใกล้ อ่านี่ <coughs> ตอนนี้คุณบุตรินนะครับกำลัง เตรียมตัวเรียบร้อยนะครับเราจะไปเดินดู เนาะ แล้วก็จะไปถ่ายบรรยากาศ รีบคงเอาไปเอาไปกระเป๋าได้สะพายเอง เนี่ยเราชาร์จแบตเรียบร้อยนอน พักผ่อนเราจะ ออกไปถ่ายทำด้านนอกครับผมอ่ะเดี๋ยวตามพวกเราไป ไปพร้อมเดินทางสะพายเป้ ครับ เดินไปสักหน่อยก็ถึงริมโขงนะครับผม ชีวิตนะครับการท่องเที่ยวของเรา ครับเราเที่ยวไปเรื่อยๆครับผม ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ ไม่มีเป้าหมายอันแน่นอนนะครับอยากจะไปไหนก็ไปครับผม อีกสักหน่อยแล้วก็เดินทางไป ถึง ครับรถหนังขายยาเราแล้ว <coughs> ประมาณเหลือร้อยกว่าเมตรนะครับเราจะไปถึง ริมโขง อ่าโอเคไปเจอกันที่ริมโขงเลยครับ ครับเราจะข้ามไป ริมโขงครับข้ามถนนไปที่ริมโขง เนาะ รถเยอะมากเลย ก็บริเวณนี้ก็จะมีที่ขายของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ร้านขายของ เป็นรถนะครับเป็นรถ อ่า ข้ามมาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศริมโขงแล้วเดี๋ยวจะเดินไปที่รถ หนังขายยาเราก่อน นี่คือบรรยากาศยามเย็น
ที่ปั่นจักรยานแล้วเห็นไหม
ถนนปั่นจักรยานซึ่งผู้คนนะครับผม จะมาเดินเที่ยว หรือมานั่งกินอาหารกัน เพราะว่าบรรยากาศริมโขงเนี่ยมันเย็นสบายสบายนะครับผม
รถเราอยู่ไกลเพื่อนนะ กบน้อย
ร้าน
น้อย
ทำด้วยรถเล็กๆนะครับผม เฮ้เจ้ารถหลังคายาเราอยู่ที่นี่เองจอดรอเราอยู่ที่นี่นะครับผม นี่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 เราจะ เอาของไปเก็บซะก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวเอาเปิด เปิดล็อกก่อน เดี๋ยวกุญแจตัวนี้เนาะ เราต้องล็อกเอาไว้นะครับ ขนาดรถสปรังเคเรานะครับแต่สมบัติเราอยู่ที่เยอะนะครับผม นี่เจ้ารถหนังขายยาเนาะ จะไปเก็บของให้แล้วเราจะเดินไป ครับ ไปบริเวณนี้ให้ เอฟ ซี ได้ดู เราก็จะนอนที่นี่อีกครับคืนนี้เราจะนอนที่นี่อีกครับ ไปขึ้นไปเลย
ไปไม่เก็บ
ไปขึ้นไปก่อน รถของเรา บ้านของเรา น้ำกินของเรานะครับผม
โอ้ยฆ่าเชื้ออย่างดีเลย
นี่ นี่ครับ คือเรานอนที่บ้านหลานก็ได้แต่เราไม่นอน
เราชอบลงมาค่ะ
คิดดูเอฟ ซีเราอยากจะมานอนแบบนี้นะครับคนไม่รักดี นะมีพระลมอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นฟิวบนวิว สวยๆนะครับผมบรรยากาศริมโขงเลยเราจอดชิด วิวสวยๆเลยครับผม เลยไปทางโน้นก็เป็นท่าแขกของประเทศลาวครับผมที่สปป.ลาว เป็นแม่น้ำโขงนะครับ น้ำใสเลยครับช่วงนี้ครับผมน้ำใสสะอาดเลย ถ่ายบรรยากาศรอบรถให้ท่านได้ดู นะครับหลังจากนั้นเราก็คงจะไปเดินนะครับ ที่ลานพญานาคนะครับถ่ายบรรยากาศตรงนั้นมาให้ท่านได้ดูครับผม โอเค เจอกันที่โน่นเลย เอฟ ซี จากช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว ครับ